ครึ่งล่างนะครับ มันเป็น ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์โหแสดงว่า ช่วงล่างเราค่อนข้างแข็งแรง <laughs> เอา เห็นอั้นอยู่นานแล้ว
ไม่ไหว
อ่ะต่อต่อ
ครับ
ก้นก้นใหญ่
โอ้ no
ก็
ทำ
อะไรนะ
แค่นี้
ใครหูดีด้วยนะ หูดีด้วยนะ
เอง เองไม่ได้เองไปไวมากผมไปไวมาก
หูแวว ดีแล้ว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 
ผมกั้นขำไม่ได้
แล้วแบบหูดีนะ
ใช่นิดเดียวไม่ได้ผมผมกูมามาต่อเลยครับ
ฮึนิดเดียวเด้อเด้อ โอเคมาพี่ทำ
เอาใหม่ ห้าสี่สามสอง
โอ้โห
ครับ
คือเขารู้รู้เรื่องนี้อยู่แล้วว่าเราครึ่งครึ่งล่างที่เป็นฮอลแลนด์ค่อนข้างใหญ่โต
ขอขอเบรกนิดนึงค่ะเพราะอาจจะคิดว่าถ้าถ้าเรื่องคำว่าหอมอาจจะแบบ
ไม่ไปตืดเอา
อ๋อผมไปตื้อเอา
ตืดตืดเลยครับ
ถ้าตื่นอ่ะโอเค
อ่าเต้เต้ครับเต้ครับ
ตืดเลยครับ คนเข้าใจตืด
อืม โอ้ยถ้าตื้อเอาเอาเอาคุยก็ได้นะ
หำดีกว่า หำกัน
ลูกค้าช็อก
อ่าโอเคเอาใหม่
ไม่ใช่
อ่าฮะ
พร้อมนะครับห้าสี่สามสอง
ผมผมผมว่าถ้าแบบเราคุยกันแบบจริงจังนะ
อย่า
อย่าอย่าเลยพี่
อย่าดีกว่า
มันมันเหนื่อย
โอ้โหมันเหนื่อยใช่ไหม
ต่อเลยมั้ย
เราพูดเองแล้วขำเองเลยนะอ่ะต่อต่อต่อ
มันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยไหม
อ่ะ ต้องครับเราต้องคิดถึง คนที่เป็นแฟนกับแฟนคนอื่น
ครับ
ถ้าเราจะไปเล่นเนี่ย โอ้ อะไร
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยเอิญเอิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสริมเสริมนิดนึงบอกแต่พี่อยากเล่าประสบการณ์ พี่เคยไปเล่นแฟนคนอื่นมา
อ๋อไม่มีไม่เคย
การแสดงการแสดง
อ๋อ เป็นมรสุมของพี่เลย
จอห์น
เพราะว่า เขาไม่ใช่ผู้หญิง แล้วมึงขำทำไมเนี่ย
อันนี้มีคนอื่นขำด้วยนะ
เขาเขาไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่คนเขาเป็นสัตว์
เออเขาไม่ใช่คนดีกว่าเออ อ่า
โอ้
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ว้าว
เรื่องที่ เป็นปมในใจพี่ตั้งแต่วันนั้นถึงตอนนี้ ครับเพราะว่า แฟนคนนั้นไม่ใช่คน
โอ้
เขาเป็นงู ใครวะเขา
คนเดียวเลย
อะไรวะ
เอาใหม่เป็นเป็นงูไหมเป็นงูไหมโอเคห้าสี่สามสอง
คืองูอะไรครับ
งูเหลือม โอ้
อยากรู้ซะด้วย
แต่จบจบงูเหลือมมาดีแล้วอ่ะ ถามงูใหม่
อ่ะห้าสี่สามสอง
เธอตัวใหญ่มาก งูเหลือมเผือก
ใครวะ
พอได้แล้ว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 โอ้โหมึงกันมาขำบิวทำไมเนี่ย
อธิบายได้ไหมพี่
พี่จริงๆพี่มีชื่อเกาหลี ชื่อไทยชื่อไทยพี่ชื่อเบียร์
ชื่อ ครับ
ชื่อเกาหลีพี่ก็มีเหมือนกันเวลาไปเกาหลีเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไรอะพี่
ซอยเตียงซุด
ว้าว
<laughs> อันอันนี้อันนี้ยิ้มได้
ว้าว
ได้ใช่ไหม
เอ้ยเอาเอาแบบเอาแบบไม่ยิ้มดีกว่า
ว้าวแบบเนี้ย อ่ะโอเค
ได้
ว้าว ว้าวแบบไม่ยิ้มดีกว่า
รีบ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 ต่อนะไม่งั้นชื่อมันเปลี่ยนเรื่อยๆเลย
อืมอืม
ในหัว
โอเค
พี่ชื่อเบียร์
ครับ
แต่เวลาไป เกาหลีพี่ก็มีชื่อเกาหลี
ชื่ออะไรครับ
ซอยเตียงซุด
ว้าว
บอกว่าไม่ยิ้ม
ว้าว ว้าว
ว้าว โอเคมา
ใช้ได้นะครับ
ได้ครับอืม
โอเค
วันนี้กินข้าวหรือยังนะ
อ่า มันง่ายแค่นี้เองนะครับ
อืม
แน็กก็สามารถไปอยู่เกาหลีได้แล้วนะครับ
ดีใจครับดีใจมาก
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณนะ
อืม ไม่เป็นไรนะ
ดีใจ ครับ
แน็กมันชอบแบบพูดแล้วมันอมยิ้มอะ ให้เห็นมันยิ้มอะ แต่แต่แต่จบด้วยแบบพูดพูดนิดนึงนะ มีตัวเดียว
ใช่ที่ผมเลี้ยง
เอ้าแล้วแล้วทำไมอาหารมันหมดไวขนาดนั้น
ผมกินเองครับ
อ๋อคุณแน็กกินอาหารแมว
ใช่
อ้าว
ใช่
กินแมวสิแต่กินแมวสิ
นั่นเหรอ อ๋อ กินแมว
ใช่ด้วยนะ
นั่นขำอยู่ ลืมไปหมด
แล้วแล้วทำไม อาหารแมวมันหมดไวขนาดนั้นครับ
ผมกินเองครับ
อ๋อคือคุณแน็กก็ก็กินอาหารแมวด้วย
ใช่อาหารหมาด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณ
กินแมว
แน็กต้องบอกแมวกินแมวไปมันเลยเหลืออยู่ตัวเดียว
กินแมวไปครับมันเลยเหลืออยู่ตัวเดียว
ใช่กินแมว
ไม่ใช่กินอาหารอ่ะเออคือแน็กกินแมวเออ
โอเคครับ ผมกินเองครับ
อ๋อก็คือแน็กกินอาหารแมว
จะขำไหม
ขำก็ขำ
กินแมว
เออกินแมว
กินแมวครับ
เออ
กินแมวหลายตัว
อืม
กินแมวมา
โอเค
อ๋อก็คือแน็กกินอาหารแมว
กินแมว
แน็กกินแมว
ต่อเลยต่อ
กันสุดเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อให้
ต่อต่อเลยพร้อมพร้อมพร้อมแล้วเอาเลย
ห้าสี่สามสอง
อืม
คือคือแน็กกินแมวอ่ะ
ทำไมกันถึงไม่ขำขำอันนี้วะ
ทำไม ไม่ขำดินึกภาพกินแมวอยู่
ทำไม อันอื่นทนได้อันนี้ทนไม่ได้
แต่แมวอย่างเดียวเลย
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ คือคือโดนโดนคำว่าแน็กกินแมวไป แต่ไล่ไล่กินทีละตัวเลย
นับ ใช่ครับ
โห
กินจนหมด
จนเหลือตัวเดียวแล้วทำไมตัวนั้นเราถึงไม่กินให้หมดไปเลย
เหลือตัวเดียว มันหลุดกินแมวอะ
มันมันน่าสงสัยนะ ทำไม
แมวหลุดกินแมวอะ
มันเหลือไว้ทำไมวะ อันนี้ถามเพราะสงสัยจริงเลย
ผมตอบว่าอะไรดี
ก่อนหน้านี้คือคุณแน็กมีแมวหลายตัว
เยอะ เยอะเต็มบ้าน
ใช่ไหม แต่ก็แน็กก็
กินแมว
จับกินหมดเลย
ใช่ เฮ้ยมันยากอย่างวะเนี่ย ทั้งที่อันอื่นต่อเลยมัน
ต่อต่อต่อได้ต่อได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
พร้อมแล้วเอาเลยครับ
ต่อเลยพี่ต่อเลย
ส่งให้ คือก่อนหน้านี้ แน็กมีแมวอยู่หลายตัวเลยในในบ้านใช่ไหมไม่ใช่ตัวเดียวใช่ไหม
เยอะเยอะมาก ไม่ใช่พี่จริงๆมันอยู่เยอะ
โอ้โหแต่คือแน็กก็ไล่กินทีละทีละตัว
ชอบกินแมวกันอีกแล้ว
ทำไมอันนี้มันยากอ่ะ
นึกไม่นึกนึกแล้วแบบนึกว่าแน็กไม่ตั้งขำแน่ๆอะไรเงี้ย กูขำก่อน
น่ากินอ่ะตายแล้วน่ากินอ่ะ
ว่าเอามา
อ่ะ ห้าสี่สามสอง
ยังไม่หายขำ
เสียงไหม
มาต่อเลยมา
กินแมวกินแมว
จะได้มี
ใช่ใช่
แมวไว้กินอีกเรื่อยๆโอ้โหเป็นเป็นความคิดที่ซับซ้อนดีแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ ซับซ้อน
เผื่ออนาคตไว้
ใช่
<laughs> เอาต่อต่อ
อ่ะต่อ
สามสอง
ใช่
ก็คือเราคิดไว้แล้วแหละ
คิดหมดคิดประมวลทั้งหมดแหละผมเข้าใจตัวผม
ว่าแบบเฮ้ย อนาคตเราก็ต้อง
ต้องเผื่อไว้
ต้องเผื่อไว้ตอนที่เราหิวแมวเราจะได้
มาต่อเลยมา
ไม่พ้นเรื่องแมวแล้ว
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ตาย
ไม่ใกล้เออ เฮ้ย เราอย่าเพิ่งกินตอนนี้ดีกว่า
ยังกินหมดไม่ได้
รอให้เขารอให้แมวคลอดลูกออกมา
ครับพอ
เผื่ออนาคตเราหิวแมวขึ้นมา
หิวแมวเนี่ยไอ้คำว่าหิวแมวหิว หิวแมว
หิวแมวอ่ะ
หิวแมว
ยาวยาวเรื่องแมวนี่ยาวเลย
ไอ้ตอนไอ้ตอนหิวแมว
เดี๋ยวจะให้จบตรงเมื่อกี้แหละไม่ไม่ไปต่อละ
ใช่ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม ถูกการคิดไว้ว่าอนาคตเรา เวลาแมวคลอดลูกแล้วเอ้ยเราจะได้มีกิน
ใช่
โหเพราะว่า
ไม่ไหว
นั่งรอ
มึงนึกมึงนึกไปถึงคำว่าหิวแมวใช่ไหม แล้วคำว่าหิวแมวมันสนุก หิวแมว
ไอ้ข้าวท้องข้าวท้องหิวแมวเนี่ยข้าวท้องไง
เออ
ป้าบ จะร้องไห้ ป้าบหนึ่งครับ
อ่ะ
อ่ะ
หิวแมว
อย่าท่อง
เดี๋ยวต้อง
อยากรู้
แค่ท่องก็ตลกแล้วอ่ะ
อยากรู้ว่าเราเราจะผ่านมันไปได้ไหม
อย่าท่องอย่าท่อง หิว
เราผ่านไม่ได้เลย
อนาคตผมผมมาคิดถึงแต่ผม ผมเครียดนะผมนึกถึงแต่อนาคต
แดกแดกแบบรีบรีบแบบให้ผ่านอ่ะ
เอามา รอรอ รอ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 ให้พร้อมก่อนรอให้พร้อมก่อนอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอายังโอเค มึงยังไม่พร้อมใช่ไหม เสร็จแล้วแพ้ทางอะไรหิวแมววะเนี่ย
ขำใช่ไหม หิวแมวเหงื่อแตก
เหลือกี่คำถามเนี่ย ก็คือแน็กมีการแบบ plan ถึงอนาคตไว้แล้วเรียบร้อย ไม่รอด
ผมแม่ง ไม่รู้คิดภาพกินแมวทำไม ผมแม่งคิดภาพผม
คิดภาพกินแมว
คือผมผมแม่งคิดภาพแมวอยู่ในบ้านเยอะๆ แล้วคือ
กำลังนั่งแคะอยู่
คือคือคิดภาพจริงๆอะว่าอนาคต กูเป็น
วางแผน
มีได้ชูไว้
พี่น้ำตาไหลแล้วน้อง
วางแผนจริงจัง
คือแบบพออนาคต เห็นภาพอนาคตจริง อนาคตตุนแมวไว้ แบบตา
แล้วคือทำท่านี้เลย
ภาพ
เด็ดเด็ดหัว
ได้ไหม
เดินอยู่อ่ะเออนี่
เอ้ยซับขอซับจมูกนิดนึง
เขาหนึ่งแมว
เหนื่อย
เหงื่อแตก
พอนะห้ามห้ามนึกถึงกินแมวนะ
หยุดหยุด ไม่ได้นึกอย่างเงี้ยนึกถึงอนาคตอนาคต
นึกถึงอนาคตด้วย
นึกถึงนะครับอ่ะมา
ผมก็ยังไม่รอดแน่เลยมาต่อเลย
มาโอเคห้าสี่สามสอง
ก็คือแน็ก เขาเรียกว่ามี plan แล้วก็นึกถึง
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะผมนิ่งนะ
เออ เอามาต่อต่อ ว่าวางแผนไว้อนาอนาคตแล้วว่าเฮ้ย อนาคตเพื่อให้แมวแบบคลอดลูกออกมาเยอะๆอะไรอย่างนี้ต้องเผื่อไว้
ต้องเผื่อไว้
จะพูดคำนั้นน่ะแต่พูดไม่ได้ กะว่าพูดหิวแมวแล้วคือจบเลยแต่ไม่ยังไม่ออกมาเดี๋ยวนะ ตอนจะพูดแน็กไม่ต้องตาเลย
เนี่ยผมหลับตาเลยผมบอกผมซึ้ง
เออหลับตาได้เพราะว่าช็อตนี้มันจะถ่ายพี่ไว้
หลับตาก็ได้ หลับตาแล้วอมยิ้มเอาก็ได้นะ
ได้
เออ
กั้นกั้นไว้กัดปากกัดกัดกัดปากกัดลิ้นมา
เออหันหันไปทางนู้นใช่ไหมนะ
ได้
อืม
อ่ะ ด้วย
ทั้งหมด
ว่าไหมเอ้ยถ้าเรากินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เราต้องเหลือไว้เพื่อว่าอนาคตแมวจะคลอดลูกออกมาหลายๆตัว พอ พอพูดแหละพอบรรยายภาพจะมาแบบแมวจะขึ้นมาทีละตัวแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ๊ยเครียดอ่ะทำไมวะ มาต่อเลย
ต่อต่อต่ออยู่แล้วแหละ
โอ้ย ขำแม่งเลยอันเนี้ย
ขำเลย
ไอ้ พูดเรื่องกินแล้วผม
ก็คือแน็กจะมีการเขาเรียกว่า
แพลนไว้
แผนไว้เพื่ออนาคต
ทั้งหมด
เพราะว่าถ้าเรา เพราะว่าถ้าเรา พยายามพยายามจะไปอยู่
โอ้มันยากจริงๆนะเนี่ย
มันจะมีคำถามที่แบบคนแบบโดนเส้นอ่ะก็จะแบบยากหน่อย
ยากมากกว่าเราจะผ่านมันไปได้นะ
แต่ยังยังถือว่ายังไม่ยังไม่ได้ทำลายสถิตินะได้อยู่
ครับใช่ใช่ดีครับ เหงื่อแตกเลย มา
อ่ะ แผนถึงอนาคตไว้ว่าเฮ้ยถ้าเรากินหมดเนี่ย มันไม่ได้เพราะว่า แมวตัวนี้ท้องมันต้อง
เก็บไว้
คลอดลูกคลอดลูกไว้
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยากจริงผมไม่งงเลยว่ามันอันนี้มันถึงติดยังไง ไม่จริงมันจะผ่านแล้วถ้าไม่
ยิ่งยิ่งซ้ำๆอ่ะภาพแม่งแบบชัดขึ้นเลยทีนี้
งงว่าคิดภาพตามทำไมไม่รู้
คือแน็กมีการคิดแล้วก็วางแผนไว้เพื่อเพื่ออนาคตไว้แล้วว่าแบบเฮ้ยถ้าถ้ากินหมดตอนนี้ไม่ได้มันต้อง แมวเนี่ยรอให้คลอดลูกออกมาหลายๆตัว เพื่อเผื่อไว้ในอนาคตที่เราหิวแมว
อันนี้ยากจริงงงเหมือนกันนะ
คนบ้าอะไรหิวแมว
หมูไก่มันแพงเลยกินแมวบ้านตัวเอง
กูต่อหิวแมวเลยได้ปะเออ
อ่าอ่า เผื่อไว้อนาคต
ไม่กูไม่เออกูไม่กูไม่
เผื่อไว้อนาคตที่เราหิวแมวอ่าโอเคเข้านี่เลย
เออเออ
อืม
เพราะว่าถ้ายิ่ง
ใช่เดี๋ยวไป
ยิ่งพูดแม่ง
มึงยิ่งลง detail เยอะ
แมวเออ เอามา
เผื่อไว้อนาคตที่เราหิวแมวเข้านี้เลย
เออกูแบบ พอได้เราเราหิวแมวแล้วคัดเลยนะ
อ่า
ลองลองไม่ต้องคัดก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นไง
เออเออ
มา
ห้าสี่สามสอง
เพื่อเผื่อไว้อนาคตเวลาคุณแน็กแบบเอ้ยหิวแมวขึ้นมาเนี่ย
ไอ้ไงนี่งงจริงอะไอ้หิวแมวไม่น่าเริ่มหิวแมว
เออนะ
แน่เดี๋ยวก็ได้
แล้วไม่มีด้วยนะในบทอ่ะ
ไม่มีเรื่องกินแมวเลย
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้ละ
อ่ะมา ทำตัวแบบไปวันๆอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ไม่ใช่คือแบบเรามีการคิดทุกอย่าง
วางวางหมด
คือคิดเอาง่ายๆคิดถึงขั้นว่าอนาคตอาจจะหิวแมว
แม่งเล่นไม่ออกจริง พยายามจะตั้งหลักอะ
เหมือนเหมือนแน็กพยายามจะเล่นอะแต่แบบจะไปคำว่าหิวแมวแต่ไม่ไป
ยากจริงต่อเลยปั๊บปั๊บปั๊บปุ้มต่อเลย
เอามา
เอาใหม่
ต่อเลยเนี่ย
อ่า
จะจบแล้
อ่า
ต่อได้เลย
วจะจบแล้ว
ขมวดจบตอนนั้น
อืม
วางไว้แบบเฮ้ยเผื่อว่าอนาคตจะหิวแมวเขาก็ต้องเลี้ยงไว้นะครับเพื่อแบบ อนาคตจะได้มีแมวกินนะครับ
ต่อต่อ
ได้แล้วพอแล้ว
ไม่ไหวจริง
อ่ะคัดคัดคัดครับ
งง
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบต คัดครับ
อันนี้พูดไม่ได้จริงผมพยายามแล้ว พี่ก็รู้อ่ะ
โหอันตราย
อืม
อันตรายมาก
อันตรายมาก
แล้วยิ่งถ้าโจรเขาเอาแมวมาด้วย โหมันก็ คุณก็จะ
ยาก
อยู่เฉยๆไม่ได้ทีเนี้ย
ใช่
เห็นเห็นหน้านักไงบ้าง แมวอีกแล้วเหรอ
มันน่าจะต่อได้ไงเออเอามา
ไม่ต่อเลย หิวแมว
เออ
ดีดีอันนี้ดี
ตาแบบตาตาใสมาเลย
เออ
ชอบไหมไม่รู้หนูชอบแล้วเลย
เออ มา
อ่ะห้าสี่สามสอง
ต่อ วันนั้นโจรไม่เอาแมวมาด้วยนี่
ผมดีผมดีใจมาก
เพราะว่าถ้าคุณแน็กเห็นแมวนี่คืออยู่เฉยๆไม่ได้ละ
ไม่ได้หิวแมว
<laughs> จะเล่นนะแต่แต่ยิ้มด้วย พูดพูดหิวแมวแบบไม่ขำไม่ยิ้มอ่ะ
โอ้โหโคตรยากเลย ยากกว่าไม่ขยับเลย
แต่แต่ต้องพูดนะต้องพูดนะ
ใช่
โจรไม่เอาแมวมาด้วย
ใช่
เพราะ คุณแน็กถ้าเห็นแมวปุ๊บคุณแน็กจะอยู่นิ่งไม่ได้ถูกไหมครับ
ไม่ได้
อ่ะเจาะเลยอันเนี้ยเจาะ
ไม่ได้อืม หิว
จะอยู่นิ่งไม่ได้
ไม่ได้ง่ายเลยนะ หิวแมว
<laughs> อย่าเพิ่งถีดยัง
ไม่ซ้อม
อ่าซ้อม
หิวแมว หิวแมว เนี่ยเจาะไปด้วย
อ่าฮะ
เจาะไปด้วยเลย
<laughs> ยังเจาะไม่ได้เมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลย
เจาะให้เลย ได้เลยหิวแมว หิวแมว หิวแมว
ข้างหลัง
ไม่ได้อยู่นะ
ยิ่งยิ่งพูดแบบหิวแมวหิวแมวแม่งแบบยิ่งโรคจิตเลยทีเนี้ย ใช่ไหม
ได้ ได้หิวแมว
อ่ะได้ยังอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่หิวแมว
รอดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งไป
อ่ะ
ส่งสั้น
ได้ครับ
ๆแมวปุ๊บ
หิวแมว
ก็จ้วงเลยจ้วงเลยโห
ไม่ได้จุ้ง
อันตรายเลยทีนี้
หิวแมวไม่ใช่เรื่องตลกนะ ได้
จะจะแถมให้นะแต่แต่หลุด
ได้
ได้ได้ปะ
ได้อยู่ได้
ได้แล้วได้แล้ว ยิ่งพูดแบบหิวแมวหิวแมว โรคจิต แล้วคือเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ถ่ายไปด้วยนะหิวแมวหิวแมวอ่ะ
ซ้อม
อ่ะคัดแล้วนะ